เป็นไงบ้างวะ พออยู่ได้เปล่าห้องกู อ้าว ไม่นอนเร็วจังวะ เราใครให้มึงมานอนตรงนี้ ตื่น ขึ้นมานอนบนเตียง
เฮ้ย เร็วสิที่รักเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
รู้แล้วจ้า
เฮ้ยพี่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  เสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนมีอะไรกระแทกเตียง ในห้องไอ้ต้น เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยพี่ต้นจะทำอะไรอ่ะต้นจะทำอะไร
มึงต้องนอนกับกู
เชี่ย นี่เราหูไม่ฝาดใช่ปะวะ หรือว่า ไอ้ต้นมันโดนแอมทิ้งจน สมอง กลับหลังไปหมดแล้ววะ เอ๊ะ หรือว่า มันเจียนอนกับผู้ชายมาชดแอมปะวะ
พี่พี่ คือ มัน ไม่ไม่ดีมั้งคือ
ทำไม อะไรไม่ดี หึ
ก็ ก็พี่ไม่ ไม่ได้ชอบ
อืม พูดอ้อมแอมอยู่ได้ นอนวันนี้ดีแล้ว กูขี้เกียจพยาบาลคนป่วย ตอนเด็กๆมึงนอนพื้นที่ไรนะเป็นไข้ทุกที เดี๋ยวก็เอามาติดกูอีกอะ ไปนอนดีแล้วก็ไม่ต้องไปนอนบนพื้นอีกอะ
ไงผิดหวังนะดิ
เออดี ก็ถ้ามันใช่เนี่ย เราจะได้เปิดเผยเรื่องเราสักทีไง
แต่เป็นความลับอยู่เนี่ยก็เร้าใจดีนะ
เสียงใครอยู่หน้าห้องวะ บ้านเราเลี้ยงหมาด้วยเหรอวะ?